ก็ตามกฎหมายครับ แล้วเราก็ ผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยถ้าเราสามารถ ร่วมมือกันได้ ที่ผมบอก3องค์ประกอบ องค์ประกอบแรกก็คือผู้ประกอบการเจ้าของกิจการ สถานบริการองค์ประกอบที่2ก็คือคนที่ไปใช้บริการนักเที่ยวต่างๆองค์ประกอบที่3คือผู้บังคับ ควบคุมการ ใช้กฎหมายถ้า2องค์ประกอบแรก เคารพกฎหมายนะองค์ประกอบที่3ก็จะไม่มีปัญหาอะไร แล้วถ้าเราสามารถที่จะ เอา ข้อมูล ต่างๆว่าโอเคถ้าเราเปิดแล้วทุกคนเคารพกฎหมายหมด แล้วมันไม่ก่อให้เกิดปัญหาควบคุมได้ ผมก็ยินดีที่จะมานำเสนอ ท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีให้ มาหาทางอาจจะแก้กฎหมายอาจจะ ขยาย เขาเรียกปรับบางอย่างมันใช้ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีบางอย่างใช้กฎ กระทรวงบางอย่างต้องแก้กฎหมายเราก็พยายามทำให้มันเหมาะสมที่สุดเท่าที่จะทำได้
เห็นหัวหน้าบอกว่าวันที่เชียงใหม่บอกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้าอยู่ไงคือจะพิจารณาให้คน
ก็ รู้สึกอะครับ คือบางที
ไทย
เรา เป็น ฝ่ายบริหารเราก็ ไป ลงพื้นที่ไปดูหน้างานมันก็เห็นน่ะ เที่ยงคืนกลุ่มหนึ่งต้องเลิก แล้วก็ไปเข้า กับอีกกลุ่มหนึ่งที่โอเคละมันไม่เท่ากันละ ตั้งแต่ดั้งเดิมก็คือเขามีใบอนุญาตใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราจะมองในเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจเราก็คงควรจะต้องหาช่องทางแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องควบคุมได้ นะครับต้องไม่มีเด็กอายุต่ำกว่า20ดื่มสุรา ยกตัวอย่าง ต้องไม่มียาเสพติดไม่ว่าจะเป็นสถานบริการที่มีใบอนุญาตหรือไม่มีที่ไหนก็ตามมียาเสพติดไม่ได้ แล้วก็ต้องไม่มีการพกพาอาวุธ เข้าไปเที่ยว ซึ่งตรงนี้ก็เป็นกฎหมายแล้ว ใช่ไหมสัปดาห์ที่แล้ว ลงราชกิจจาแล้วว่า บุคคลทั่วไปต้องห้ามพกปืนแล้วนะ ออกนอกเคหสถานไม่ได้แล้วนะครับใบอนุญาตพกปืน ก็ไม่ออกให้อีกแล้ว ถ้าทุกคนทำตามก็ประเทศนี้ก็น่าจะ มีความสงบเกิดขึ้น